สวัสดีครับ กระผมนายธนภัทร เอี่ยมสำโรง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนซับนกแก้ววิทยา จังหวัดสระแก้วครับ ความสามารถพิเศษของผมคือ การพูดสุนทรพจน์ครับ รางวัลที่ผมเคยได้รับในระดับประเทศ คือ รางวัลชนะเลิศการพูดสุนทรพจน์ จัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลชนะเลิศการประกวดพูดสุนทรพจน์ จัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ชลบุรีระยอง และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดพูดสุนทรพจน์ ในงาน Sustainability Expo 2023 งานมหกรรมความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ในวันนี้ผมมีคลิปวิดีโอที่เคยไปประกวดมาให้ท่านคณะกรรมการได้รับชมสั้นๆครับ
เครื่องประดับอัญมณีที่มีค่า สมราคา เจิดจรัสเฉิดฉาย หากได้รับการเจียระไนจากบุคคลที่เรียกว่าช่างแล้ว ก็เปรียบเหมือนกับการเปล่งประกายของมนุษย์ ผู้มีปัญญา เป็นปุถุชน
รอยยาตราของบรรพชน ข้ามผ่านมาบนพื้นธรณีหิน ต่อสู้หยาดเลือดเนื้อเพื่อแผ่นดิน ประกาศศักดิ์ศรีสิ้นถิ่นความเป็นไทย ตำนานความยิ่งใหญ่ของเอกราชแห่งชาติไทย จึงเปรียบเสมือนสิ่งที่คอยย้ำเตือนใจลูกหลานว่า มนุษย์เป็นเพียงหนึ่งในล้านของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในโลกของธรรมชาติ วินาทีนี้หากมนุษย์ถามกับโลกว่า มนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดที่สุดบนโลกนี้จริงหรือไม่ โลกอาจจะหักไม้บรรทัดที่ใช้วัดความฉลาดของเราทิ้งไป และนอกจากนี้ผมยังมีความสามารถพิเศษด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และได้เข้าร่วมการประกวดในหน่วยงานต่างๆ และได้รับรางวัลมาดังนี้ครับ
รางวัลชนะเลิศ ประกวดคลิปวิดีโอ หัวข้อ เยาวชนรักสถาบัน จัดโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระแก้ว รางวัลระดับยอดเยี่ยม ระดับประเทศ การประกวดคลิปวิดีโอเพื่อสิ่งแวดล้อม จัดโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดอินโฟกราฟิก จัดโดยคณะอักษรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร และนอกจากวิชาการแล้ว ผมยังมีทักษะการเต้น การแสดงละครเวที งานพิธีกร งานสันทนาการ ที่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ที่ทำให้ผมได้พัฒนาทักษะความเป็นผู้นำ มีจิตอาสา เสียสละเพื่อส่วนรวม และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข
กระผมขอสัญญานะครับ ว่าถ้าได้รับทุนการศึกษานี้ กระผมจะตั้งใจศึกษาเล่าเรียน และพัฒนาตนเองให้เป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ เพื่อกลับมาพัฒนาชาติบ้านเมือง ให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป สวัสดีครับ